ค่ะ ก็วันนี้รู้สึกว่ายินดีอย่างยิ่งนะคะที่ได้เป็นผู้จัดงานในการชมภาพยนตร์ ค่ะที่ได้เป็นผู้จัดงานในการชมภาพยนตร์รอบพิเศษของนาจา 2 ในวันนี้นะคะวันนี้พวกเราก็รู้สึกว่าภูมิใจอย่างยิ่งค่ะก็เพราะว่างานในครั้งนี้จะมีผู้เข้าร่วมกันพร้อมกันประมาณ 3,000 กว่าท่านค่ะก็ถือว่าได้ทำลายสถิติของประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไทยด้วยเช่นเดียวกันนะคะที่ว่ามีการจัดการชมภาพยนตร์ที่มีคนเข้าร่วมเยอะที่สุดค่ะและในครั้งนี้นะคะก็แสดงให้เห็นถึงความ เป็นมิตรภาพระหว่างชาวไทยและชาวจีนนะคะก็คนที่จะมาที่นี่มาชมภาพยนตร์ในครั้งนี้ส่วนใหญ่จะเป็นชาวจีนในไทยและชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะและรวมทั้งในส่วนของชาวไทยที่ชื่นชมในวัฒนธรรมจีนนะคะสำหรับชาวจีนนะคะการร่วมงานในครั้งนี้ก็ไม่ใช่เพียงแค่มาการชมภาพยนตร์ค่ะเพราะว่าใน สปิริตหรือความหมายของนาจา 2 ในการสื่อออกมานะคะไม่ใช่เพียงแค่วัฒนธรรมจีนเท่านั้นนะคะยังให้เห็นถึงความวิริยะอุตสาหะของชาวจีนทั่วโลกค่ะซึ่งมีคำเด็ดที่ว่าชีวิตข้าขึ้นอยู่กับข้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงซึ่งคำพูดนี้นะคะก็ชาวจีนทั่วโลก ก็ได้ ถือเป็นย่ำอย่างถือเป็นคติสอนใจนะคะแล้วก็โดยเฉพาะชาวจีนพ้นทะเลที่ต่อสู้ฝ่าฟันชีวิตอุปสรรคมานะคะก็ยิ่งรู้สึกลึกซึ้งกับคำพูดนี้อย่างยิ่งค่ะเพราะฉะนั้นในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นชาวจีนในไทยและก็ชาวไทยเชื้อสายจีนมาร่วมสร้างทำลายสถิติให้กับภาพยนตร์จีนนะคะแล้วก็ให้เป็นวันแห่งประวัติศาสตร์นะคะก็ จะให้เห็นถึงความรวมใจเป็นหนึ่งเดียวความร่วมแรงร่วมใจของชาวจีนและความเป็นมิตรภาพไทยจีนไม่ใช่อื่นไกลเป็นพี่น้องกันค่ะของระหว่างประชาชนชาวไทยและชาวจีนค่ะขอบคุณ เรายังใช้สื่อและกิจกรรมทางวัฒนธรรมในการส่งเสริมการเผยแพร่แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยจีนของสองประเทศอย่างต่อเนื่องความสำเร็จในครั้งนี้ก็เป็นสิ่งสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของพวกเราในการเสริมสร้างมิตรภาพระหว่างของสองประเทศค่ะ此次活动充分体现了中泰两国的深厚情谊。中泰一家亲在今晚的盛况中得到了生动的诠释。旅泰华人华侨作为连接两国的纽带，成为两国友好和文化互鉴做出的积极贡献。ไทยจีนไม่ใช่อื่นไกลเป็นพี่น้องกันคำพูดนี้ก็ได้เห็นถึง ความยิ่งใหญ่นะคะในงานของครั้งนี้นะคะในสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านและขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะคะ BYD ประเทศไทยและสปอนเซอร์ทุกๆรายนะคะถ้าไม่มีความสนับสนุนของทุกท่านนะคะก็จะไม่มีการเกิดขึ้นงานยิ่งใหญ่ของเราในทุกวันนี้。在此，我也特别的感谢我们的冠名赞助商比亚迪泰国以及每一位赞助商的大力支持。因为各位的大力支持，我们今天的活动。